สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับน้องลูกชิ้นสายเหนียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของอาจารย์แช่มทัตติ อาจารย์แช่มทัตติ หรือครูแช่มโสรส เป็นศิษย์ผู้น้องของหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง จังหวัดภูเก็ต และหลวงพ่อสุนวัดศาลากุล อาจารย์แช่มเรียนวิชาสีผึ้งถ่างขามาจากครูทูบสุโขทัย ซึ่งครูทูบเป็นหมอเสน่ห์ชื่อดังมาก คนเล่นของรุ่นเก่าๆจะรู้จักกันดี ว่าท่านมีเมียเยอะมาก อาจารย์แช่มสามารถเรียกผีให้ขึ้นจากหลุม มาทำน้ำมันพรายได้โดยไม่ต้องขุดหลุมเลย มีสีผึ้งท่านแรงพอๆกับน้ำมันพราย สีผึ้งกาละเวกท่านในยุคเมื่อก่อน มีการซื้อขายกันถึงราคาหลักแสน สิ้นจากอาจารย์แช่มก็ไม่มีใครทำได้เลย สีผึ้งถ่างขาครูแช่มทัตติ ท่านทำไว้เมื่อเสาห้า ปี 2516 วิธีการหามวลสารต้องให้ชายไปแอบดูผู้หญิงนั่งถ่างขาทำกิจในห้องน้ำ สมัยก่อนเป็นขาหยั่งแบบไม้ แอบดูอยู่ 7 วัน แล้วจึงไปตัดเอาไม้ที่หญิงนั้นถ่างขาเหยียบ เอามาเป็นมวลสารสำคัญ อาจารย์วิเชียรหลานครูแช่ม ซึ่งท่านเคยบอกว่า ว่านที่นำมาทำสีผึ้งนำมาทำน้ำมันเสน่ห์ ครูแช่มท่านเข้าป่าไปเอามา และหลวงปู่ใหญ่ท่านนำมาให้ เป็นว่านที่ปลูกตามตำรา ไม่มีใครข้ามใครเหยียบ แม้แต่งูก็ไม่เคยเลื้อยผ่านต้นว่าน สีผึ้งถ่างขาของอาจารย์แช่มโสรส จัดสร้างตามตำรับของครูทูบพิษณุโลก หมอเสน่ห์ชื่อดังในตำนาน มีขั้นตอนการทำยุ่งยากสลับซับซ้อนมาก เหมาะสำหรับผู้หญิงทำงานกลางคืน ผู้หญิงผัวติดเมียน้อย และท่านชายจอมเจ้าชู้ทั้งหลาย สีผึ้งนี้เสกด้วยคาถาพ่อปู่แม่ย่าเกี่ยวกับเรื่องกามโลกีโดยจำเพาะ จะใช้สีปากไปพูดคุยก็ดี หรือใช้ทาของลับในเวลาร่วมเพศก็จะยิ่งขลัง ผงอิธิเจ อาจารย์แช่มทัตติ สร้างปีเสาห้า พ.ศ. 2516 ผงอิธิเจนี้สร้างตามคัมภีร์อิธิเจ ซึ่งมาจากสูตรมูลกระจาย ท่านสำเร็จสูตรมูลกระจาย เป็นอาจารย์นำวิชาอิธิเจปัทมังมหาราตรีนิสิงเห ได้ขลังสมบูรณ์ วิชาอิธิเจมีอานุภาพเรื่องเมตตาค้าขายมหานิยมมหาเสน่ห์ วิชานี้ทำเครื่องรางเสน่ห์ได้ทุกประเภท เป็นที่สุดของวิชาโบราณ ผงอิธิเจเป็นผงมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นเสน่ห์โดยเฉพาะแก่สตรีเพศ มีอานุภาพทางเสน่ห์แก่สตรีเพศยิ่งนัก ตามตำรากล่าวว่าหากใส่ลงในอาหารให้ผู้หญิงกิน ย่อมรักชายผู้นั้นจนวันตาย ผงนี้เพียงทิ้งให้ถูกตัวผู้ใด ผู้นั้นก็เกิดงงงวยหลงตามเรามา เป็นที่สุดของวิชาเสน่ห์โบราณ มีความศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิปาฏิหาริย์ ใช้สำหรับเสกทาใบหน้าเวลาไปเข้าหาผู้ใหญ่ หรือเวลาไปค้าขาย หรือเวลาไปทำการสำคัญ แล้วยังสามารถแก้คุณไสยได้ด้วย การใช้ผงอิธิเจเพื่อแก้คุณไสยเป็นไปในทางสร้างคุณ และแม้การใช้เพื่อเมตตามหานิยม ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องของการสร้างคุณ ให้ผู้คนมีไมตรีจิตต่อกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับประวัติของอาจารย์แช่ม ทัตติ ครั้งหน้าจะเป็นประวัติของเกจิหรือฆราวาสท่านใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องลูกชิ้นสายเหนียวไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมท้ายคลิป แจกฟรีเหรียญเจ้าพ่อเสือ วัดกระทุ่มเสือปลา ต่อโค้ดเลขมงคล 999 หายาก พุทธคุณเด่นในด้านอำนาจวาสนาบารมี เมตตามหาอุด กติกา 3 แชร์คลิปใดก็ได้ของช่อง ลงหน้า Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะ แล้วแคปหน้าจอส่งมาทาง LINE ID LINE ที่ให้ไว้ เมื่อผู้ติดตามครบ 1,100 คน เราจะแจกฟรีทันที 1 รางวัลค่ะ